สวัสดีครับ test งานส่งลูกค้านะครับ เป็นเต๋าตาเต็มวิ่ง สาม สี่ ห้า คู่ สิบเอ็ด นะครับ เปิดแรกนะครับ สี่ ห้า สอง นะครับ สิบเอ็ด เลยนะครับ มา สี่ มา ห้า นะครับ เปิดที่ สอง ห้า ห้า เอี่ยว สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ คู่ ห้า ด้วย งานดีงานสวยนะครับ หก หก เอี่ยวนะครับ คู่ หก ห้า สี่ สาม นะครับ สาม สี่ ห้า ตามสูตรเลยนะครับ วิ่ง สาม สี่ ห้า นะครับ สาม สาม สอง นะครับ สาม มาคู่นะครับ คู่ด้วยได้ สาม ด้วยนะครับ สี่ สี่ สาม นะครับ สิบเอ็ด การันตีแล้วนะครับ ช่างเช็คให้แล้วนะครับ คู่นี้ชุดนี้นะครับ คู่บ่อย สิบเอ็ด บ่อยนะครับ วิ่ง สาม สี่ ห้า ด้วยนะครับ ท่านอื่นท่านใดสนใจงานแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อนะครับ จะมีลิงก์อยู่บนโพสต์และใต้โพสต์นะครับ กดลิงก์เพื่อ add ไลน์นะครับ ท่านสามารถกด add ไลน์และทักมาสอบถามว่าจะเอาชุดไหนแบบไหนส่งที่อยู่มาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ภายในประเทศไทยนะครับ ต่างประเทศต้องชำระก่อนแล้วก็จะจัดส่งให้นะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ ขอบคุณครับ